เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนกันนะคะวันนี้ คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องสวีทกันนะคะ เพิ่งจดทะเบียนกันเมื่อกี้นี้ อ่ะ วันนี้เรานอนห้องไม่มีเบอร์เนาะจะไปแทงหวยซะหน่อย
ห้องสองศูนย์สองครับ เบอร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ
เบอร์ห้องค่ะ โอเค
อันนี้เป็นห้อง private เลยนะครับ มีจากุซซี่นะครับ อันนี้ขออนุญาตส่ง welcome drink นะคะ
กำลังจะรีวิวเลย อันนี้เป็น welcome drink นะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็น welcome drink นะคะ เป็นต้อนรับนะคะ
เราเลยต้องมาตั้งต้นกันใหม่นะครับ อันนี้เราพักอยู่ห้องสองศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันว่าจะคุ้มกับราคาที่เราจ่ายคืนนี้ไหมต่อคืนนะครับ
หมื่น
ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องหนูครับ มีชุด มีเซฟอยู่ข้างในนี้นะครับ ประตูเลื่อนได้ซ้ายขวาครับ ห้องอาบน้ำอันนี้เราห้องน้ำเสร็จแล้วครับ เรามาเรามาเป็นที่เตียงนะครับ เออที่เตียงปุ๊บก็จะมีที่นั่งดูทีวี เตียงก็ ก็น่าจะโอเคอะแต่เตียงที่ห้องน่าจะมีดีกว่า
เตียงที่ห้องดี
เข้ามาปุ๊บในห้องนะครับ ถ้าเป็นบางที่คือทานทุกอย่างมีเฟเรโรเบียร์นะครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวทุงต้องเอาไปฝากน้องที่ร้าน
อันนี้ในตู้ทานได้หมดใช่ไหมคะ
ทานได้หมดเลยครับ อันนี้ของอุละกัน เรดบูลออกไปตรงจุด ต่อไปนะครับ คือจุดที่เราจงใจจะเช่าห้องนี้ อย่างอื่นไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะครับ
อันนี้จุดที่จะเช่าห้องนี้เลยเหรอคะ วิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่าวิวด้วยครับแล้วพี่ดาชอบจากุซซี่นะครับ
อันนี้ อันนี้ซื้อวิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะยก welcome drink ไปนั่งตรงสระ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อ่าเป็น welcome drink ครับต้อนรับ
Welcome drink เหรอคะ
ลูกค้าเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าที่เข้าโปรห้องต่อไปเชิญนะครับ จุดไคลแม็กซ์ครับ
อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของห้องเหรอคะวิวทะเลเหรอคะ
ใช่ครับคือหนึ่งที่เลือกคือวิวสองมีสระน้ำส่วนตัวสามารถลงแช่ได้ตั้งแต่เช้ายันมืด อ่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นสปาจากุซซี่ดูนะครับ
ยังไงคะ สปาจากุซซี่คืออะไรคะ
ต้องกดตรงนี้เออปุ่มอะไรวะเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยอ๋อติดแล้วนะครับ ไปไปที่อ่างจากุซซี่ติดแล้วนะครับ
อ๋อ
ไหมครับเดี๋ยวจะปิดให้ดูนะ
โอเคค่ะ
อันนี้เปิดสตาร์ทเครื่องนะครับ เริ่มทำน้ำแล้วครับ เดี๋ยวจะแช่กันเพื่อให้มันผ่อน